นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางป่า มีสองสามีภรรยา ชื่ออุทัยและสำลี ทั้งสองรักกันมาก แต่ไม่มีลูกจึงรู้สึกเหงา และอยากมีลูกเพื่อเติมเต็มครอบครัว เพื่อนบ้านคนหนึ่ง แนะนำให้ทั้งสองไปขอลูกจากเจ้าพ่อเขาเขียว สองสามีภรรยาจึงเดินทางไปที่เขาเขียว และทำพิธีขอลูกด้วยความหวัง เจ้าพ่อเขาเขียวปรากฏตัวขึ้นในระหว่างควันธูปเทียนที่ฟุ้งตลบ ท่านมีรูปร่างเล็กขนาดเท่าตุ๊กตา แต่เต็มไปด้วยอำนาจและความเมตตา เจ้าพ่อเขาเขียว เจ้าพ่อเขาเขียวกล่าวว่า หากเจ้าต้องการลูก ข้าจะขอเทวดามาให้ แต่เจ้าต้องสัญญาว่าจะรักและดูแลเด็กคนนี้อย่างดี แม้ว่าเขาจะไม่เหมือนคนอื่น ไม่ว่าจะเกิดมาขี้เลี้ยวหรือผิดปกติ เจ้าต้องรักเขาอย่างเต็มใจ อุทัยและสำลียินดีรับเงื่อนไขนี้ และให้สัญญาแก่เจ้าพ่อเขาเขียว จากนั้นเจ้าพ่อเขาเขียวก็ขึ้นไปบนสวรรค์เพื่อขอเทวดามาเกิดเป็นลูกของพวกเขา ที่สวรรค์ เทวดานามว่าสุดาเทพ เอิญผู้ที่นิสัยดีและอ่อนโยน ไม่เคยทำร้ายใคร แต่ท่านกลับถูกเทวดาองค์อื่นๆ รังแกอยู่เสมอ จนวันหนึ่งสุดาเทพหมดความอดทน และได้ร้องเรียนต่อพระอินทร์ สุดาเทพกล่าวแก่พระอินทร์ว่าข้าถูกเทวดาองค์อื่น รังแกโดยไร้เหตุ ข้าต้องการอาวุธป้องกันตัว ข้าขอให้พระองค์ช่วยข้าด้วยเถิด พระอินทร์เห็นใจสุดาเทพจึงประทานขวานฟ้ามาให้ เพื่อใช้เป็นอาวุธป้องกันตัว สุดาเทพใช้ขวานฟ้าทำร้ายเทวดาที่เคยรังแกตน และนับจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าท้าทายท่านอีก แต่หลังจากนั้นสุดาเทพกลับเปลี่ยนไป ท่านกลายเป็นเทวดาที่โอหัง และใช้อาวุธรังแกผู้อื่นโดยไม่เลือก พระอินทร์จึงสั่งให้พระอาทิตย์ลงไปสอนบทเรียนแก่สุดาเทพ พระอาทิตย์ว่ากล่าวสุดาเทพว่า เจ้าลืมคำสอนและใช้อำนาจในทางที่ผิด ข้าจะเผาใบหน้าของเจ้าให้ดำเป็นการลงโทษ และเจ้าจะต้องไปเกิดเป็นมนุษย์ที่มีใบหน้าดำ และยังกล่าวต่ออีกว่า ขวานฟ้าที่เจ้าครอบครองจะติดตัวไปด้วย จนกว่าจะทำความดีครบ7ประการ ใบหน้าของเจ้าจึงจะกลับมาขาวอีกครั้ง สุดาเทพถูกสาปให้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เมื่อเจ้าพ่อเขาเขียว หาเทวดามาเกิดเป็นลูกของอุทัยและสำลี จึงได้สุดาเทพที่มีใบหน้าดำและขวานฟ้าติดตัวมา ไม่นานนัก นางสำลีก็ตั้งครรภ์และฝันเห็นเด็กชาย แปลงร่างเป็นก้อนถ่านลอยเข้าปากนาง และเมื่อครบกำหนด นางก็ให้กำเนิดลูกชาย เด็กคนนั้นมีหน้าด้านซ้ายที่ดำสนิทเหมือนไฟไหม้ และเมื่อเขาเกิด ขวานฟ้าก็ลอยลงมาจากฟ้าตามมา แต่นางสำลีก็รักลูกยิ่งชีวิต แม้ลูกที่คลอดออกมาจะมีใบหน้าดำก็ตาม ข่าวการเกิดของเด็กชายที่มีหน้าดำแผ่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มลือว่าเด็กคนนี้เป็นลูกผี และจะนำความโชคร้ายมาสู่หมู่บ้านจำเป็นต้องขับไล่ขวานฟ้าหน้าดำออกไป อุทัยและสำลีเสียใจมาก แต่ยังคงรักลูกของพวกเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข แต่สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายขึ้น เมื่อชาวบ้านรวมตัวกันมาที่บ้านของอุทัยเพื่อขับไล่เด็ก ขณะที่ชาวบ้านพยายามจะทำร้ายเด็ก ขวานวิเศษก็ลอยขึ้นจากพื้นและปกป้องครอบครัวนี้ ขวานฟ้าหน้าดำรำพึงในใจ ขวานนี้จะปกป้องข้าและครอบครัวของข้า ขวานลอยขึ้นไปบนฟ้าและขับไล่ชาวบ้าน จนพวกเขาต้องวิ่งหนีด้วยความตกใจ เจ้าพ่อเขาเขียวปรากฏตัวอีกครั้ง และบอกแก่สำลีว่า ลูกของเธอมีทั้งบุญและบาปติดตัวมา และเมื่อเขาทำความดีครบ7ประการ ใบหน้าของเขาจะกลับมาขาวสะอาด เจ้าต้องเลี้ยงดูเขาด้วยความรักและดูแลเขาให้ดี ในอนาคตเขาจะเป็นผู้ช่วยเหลือผู้คน ขวานฟ้าหน้าดำเติบโตขึ้นอย่างโดดเดี่ยว เพราะชาวบ้านยังคงกลัวและไม่เข้าใจ แต่เขาไม่เคยโกรธแค้นและพยายามทำความดีต่อไป เขาได้พบเพื่อนรักชื่อจ้อย ซึ่งเป็นเด็กกำพร้าทั้งสองเดินทางผจญภัยไปด้วยกัน จนมาพบกับอำมาตย์แสงเพชรผู้ชั่วร้ายที่คิดจะยึดบัลลังก์จากพระราชา เจ้าอำมาตย์แสงเพชรนั้นช่างชั่วร้าย เราต้องหยุดแผนการของมัน ขวานฟ้าหน้าดำพูดขึ้น เราต้องช่วยกันขัดขวางแผนการของอำมาตย์แสงเพชรให้ได้ จ้อยกล่าว ในระหว่างการเดินทาง ขวานฟ้าหน้าดำและจ้อยต้องเผชิญกับอันตรายมากมาย ทั้งสัตว์ประหลาดและปีศาจร้าย แต่ด้วยความช่วยเหลือจากขวานพิเศษและเทวดาผู้ปกป้อง ขวานฟ้าหน้าดำสามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้ วันหนึ่ง ขวานฟ้าหน้าดำช่วยพระราชาแห่งเมืองหนึ่งให้รอดพ้นจากการกบฏของอำมาตย์แสงเพชร พระราชาขอบคุณเขาและยกย่องในความกล้าหาญ ขวานฟ้าหน้าดำยังคงทำความดีต่อไปเรื่อยๆ จนเขาทำความดีครบ7ประการ ใบหน้าของเขาก็ค่อยๆกลับมาขาวอีกครั้ง เมื่อขวานฟ้าหน้าดำกลับบ้าน เขาพบว่าพ่อแม่ของเขาถูกอำมาตย์แสงเพชรทำร้ายจนตาบอด ด้วยความกตัญญูเขาใช้ขวานวิเศษ จัดการกับอำมาตย์แสงเพชร และนำความสงบสุขกลับมาสู่บ้านเมือง ขวานฟ้าหน้าดำประกาศแก่ชาวบ้านว่า ข้าจะไม่ยอมให้คนชั่วร้ายทำร้ายใครอีก ข้าจะปกป้องทุกคนด้วยความดี พระอินทร์เห็นความกตัญญูของขวานฟ้าหน้าดำจึงมอบดวงตาคู่ใหม่ให้แก่พ่อแม่ของเขา ขวานฟ้าหน้าดำได้กลับมารวมตัวกับครอบครัวอย่างมีความสุข และในที่สุดเขาก็ได้กลับไปยังสวรรค์ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญู ความกล้าหาญและการทำความดีจะนำไปสู่ความสำเร็จและความสุขในที่สุด แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือความทุกข์ยาก